สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเฮียเหมาเก๋าเกมนะครับ ก่อนอื่นขอบพระคุณมาก ๆสำหรับใครที่ตามต่อมาจากช่อง TikTok นะครับ ก็ตามได้ทั้งช่อง TikTok นะฮะ แล้วก็รวมถึงช่อง YouTube แบบนี้ กด Subscribe กดแจ้งเตือนนะครับ เฮียลงคลิปใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับ เอาละวันนี้ 22 มกราคม 2567 นะครับ เฮียหยิบมาฝากกัน 6 คู่คัดๆ เน้นๆครับ เริ่มต้นคู่แรกไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไบรตันเจอกับวูฟแฮมตันนะครับเกมนี้เนี่ยไบรตันนะฮะค่อนข้างจะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเกมล่าสุดไบรตันเจอกับวูฟนะครับอัดยับไป 6-0 ประกอบกับ 8 เกมล่าสุดในบ้านเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมสำหรับทางฝั่งไบรตันนะครับยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านแฮนดิแคปราคาต่อรองเนี่ยเปิดมาให้ไบรตันที่ 0.75 ครับเชื่อว่าเกมในบ้านของไบรตันนะครับยังคงทำงานได้ดีอยู่ รวมถึงเกมนี้เนี่ยวูฟนะฮะขาดตัวจี๊ดไปหลายตัวครับน่าจะส่งผลต่อรูปเกมอยู่พอสมควรนะครับมีโอกาสสูงครับที่ไบรตันจะเก็บ 3 แต้มในบ้านเต็มได้นะครับคู่นี้ฟันธงไปที่ไบรตันครับไปต่อกันที่ลาลิก้าสเปนครับกรานาดาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดครับแอตมาดริดเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีกับ 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาแพ้มาแค่เกมเดียว แต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเสียประตูเยอะเช่นเดียวกันครับในขณะที่กรานาดาเนี่ยเกมในบ้านยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับคว้าชัยชนะมาได้แค่เกมเดียวจาก 5 นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับราคาคู่นี้เปิดมาให้แอตเลติโกมาดริดที่ 0.75 ครับเกมนี้เชื่อว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายกุมชัยชนะเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างไม่น่ามีปัญหากับฟอร์มที่ผ่านมานะครับคู่นี้อยู่ต่อแอตเลติโกมาดริดได้เลยครับคู่ต่อไปจากรายการอิตาลีซูเปอร์โคปาครับนาโปลีเจอกับอินเตอร์มิลานต้องบอกว่าเกมนัดนี้เนี่ยเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยคงจัดเต็มแน่นอนครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันในลีกเนี่ยเป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับบุกไปถล่มนาโปลีคาบ้านมา 3-0 นะครับแถม 5 เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีฮะยังไม่เคยแพ้ใครแถมซัดไปแล้ว 12 ลูกนะครับแต่เกมนี้เนี่ยเชื่อว่านาโปลีคงจะไม่ยอมง่ายๆกับรายการบอลถ้วยนัดชิงนะครับราคาต่อรองเนี่ยคู่นี้เปิดมาให้อินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ 0.25 ครับเกมนี้เชื่อว่าโมเมนตัมจากรูปเกมและภาพรวมเนี่ยน่าจะไปอยู่ทางฝั่งอินเตอร์มิลานมากกว่านะครับคู่นี้อินเตอร์มิลานน่าจะมีโอกาสเฉือนเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายๆเกมนะครับคู่นี้อยู่ต่ออินเตอร์มิลานฟันธงไปได้เลยครับอีกหนึ่งคู่จากรายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอกับอิปสวิชทาวน์ครับเลสเตอร์ตอนนี้เนี่ยมีคะแนนนำโด่งเลยนะครับรั้งอันดับจ่าฝูงอยู่เชื่อว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาน่าจะมีโอกาสเลื่อนชั้นแล้วครับเกมนี้ต้องเจอกับอิปสวิชทาวน์ทีมอันดับ 3 นะครับที่มีคะแนนห่างจากเลสเตอร์อยู่พอสมควรเลยแหละฮะเลสเตอร์น่าจะเล่นง่ายกว่าไร้ความกดดันนะครับราคาก่อนไหลเนี่ยเปิดมาให้เลสเตอร์ที่ 0.5 นะครับเชื่อว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้ของเลสเตอร์เนี่ยหายห่วงเลยทีเดียวครับจากสถิติเกมในบ้านที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดมา 5 นัดแถมยิงเฉลี่ยขั้นต่ำ2ลูกอีกต่างหากนะครับเกมนี้เชื่อว่าเป็นโอกาสในการเก็บ 3 แต้มต่อไปของเลสเตอร์ซิตี้นะครับฟันธงต่อเลสเตอร์คู่นี้ได้ครับไปต่อกันที่รายการเอเชียนคัพนะฮะกาตาร์เจอกับจีนครับกาตาร์เกมนี้ได้เปรียบกว่าเยอะครับเพราะว่าเป็นเจ้าภาพนะครับน่าจะได้กำลังใจจากเสียงเชียร์ฮะแถมผลงาน 2 นัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะแบบเก็บคลีนชีทได้ทำสกอร์ตุนไว้แล้ว 4 ลูกครับงานนี้เจอกับจีนที่ผลงานในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มหลุดไปเยอะนะครับ2นัดล่าสุดทำได้แค่ยันเสมอแบบไร้สกอร์ครับราคาต่อรองเนี่ยคู่นี้เปิดมาให้กาตาร์ต่ออยู่ที่ 0.75 ครับเชื่อว่าไม่น่าใช่ปัญหาในการเก็บ 3 แต้มต่อไปเพื่อการันตีการผ่านเข้ารอบต่อหน้าแฟนบอลนะครับในฐานะเจ้าภาพของตัวเองด้วย คู่นี้ฟันธงแบบ 100% ไปได้ที่กาตาร์ครับคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับจากรายการเอเชียนคัพเหมือนกันฮะทาจิกิสถานเจอกับเลบานอนครับสองทีมนี้เนี่ยสถิติที่ผ่านมาเท่ากันเป๊ะเลยนะครับเสมอ 1 แพ้ 1 แต่ว่าเลบานอนเนี่ยเสียประตูเยอะกว่าครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยรูปเกมค่อนข้างสูสีนะครับแต่ว่าเกมค่อนข้างเปิดแน่นอนเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยหวังลุ้น3แต้มมีโอกาสผ่านเข้ารอบนะครับราคาก่อนไหลเนี่ยคู่นี้เปิดมาให้เสมอกันนะครับเลบานอนน้ำดีกว่านิดหน่อยเชื่อว่าจากรูปเกมที่ผ่านมาเนี่ยคู่นี้คงจะทำอะไรกันไม่ได้มากนะครับจบเกม 90 นาทีมีโอกาสแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูงเลยครับคู่นี้รองเลบานอนกินน้ำดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยฟังแล้วอยากร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับหรือว่าอยากทักสอบถามข้อมูลฟุตบอลคู่อื่นเพิ่มเติมเนี่ยเราจัดไว้เป็นชุดๆนะครับบอล VIP บอลสเต็ปชุดเนี่ยร้องขอได้เลยนะครับ add ไลน์ไปที่ MM2024 นะครับ @MM2024 นะครับแล้วแค่นี้คุณก็จะเป็นครอบครัวเดียวกับเฮียเหมาเก๋าเกมครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ